Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
การทดสอบครั้งแรกของ MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็มีขึ้นที่เซอร์กิตเดอบาร์เซโลนากาตาลุญญาในประเทศสเปนนะครับ หลังจากที่จบการแข่งขันสนามสุดท้ายตัดสินแชมป์โลกไปเมื่อวันอาทิตย์ ถัดมาในวันอังคารก็เป็นวันที่จะได้ทำงานส่งท้ายก่อนปิดเทอมใหญ่ นี่คือโอกาสแรกที่นักบิดทุกคนที่ย้ายทีมจะได้สัมผัสรถแข่งจากค่ายใหม่ นี่คือนักบิดทุกคนจะได้สัมผัสรถแข่งเวอร์ชั่นปีหน้าที่เป็นต้นแบบ เป็นครั้งแรกที่เกือบจะสมบูรณ์ มันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะไปต่อยอดในช่วงของการ off season คือปิดฤดูกาล นี่คือโอกาสแรกที่ rookie ที่ขยับขึ้นมาจากคลาสเล็ก คลาสกลาง จะได้จับรถแข่ง MotoGP สามคนนั้นนะครับ มีก้องสมเกียรติ ไอโอกุระ และทางด้านของเฟมินาเดเกนะครับ แล้วในปีนี้คุณผู้ชมมันมีการโยกย้ายสลับสับเปลี่ยนของทีมของนักแข่งเยอะมาก เยอะสุดๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการ test วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ก็มาเริ่มต้นตรงนี้ครับ โอ้โห โลโก้ใหม่ของ MotoGP เลยนะ Official Test นะครับ ที่เซอร์กิตเดบาร์เซโลนากาตาลุญญาในประเทศสเปนครับ ช่วง Practice หนึ่งครับ ก็มีโชว์คนนี้ครับ ฟาเบียโน สเตอร์ลัคคีนีครับ เป็นผอ.ด้านเทคนิคคนใหม่ของอพิเลียนะครับ คนนี้ก็จะมาทำงานคู่กันกับฮอเก้มาตินนะครับ ซึ่งก็จะมาดูแลในส่วนของภาพรวมด้านเทคนิครถแข่งของอพิเลีย มาแทนที่ของโรมาโน อัลเบเซียโนครับ นี่ครับ ก็คนนี้ครับเคยเป็นอดีตผอ.ด้านเทคนิคของดูคาตินะครับ แล้วก็เคยเป็นอดีตผอ.ด้านเทคนิคของ เค ดี เอ็ม มาแล้ว ฮอเกมาตินครับ แชมป์โลก คนใหม่ถอดด้ามเลยครับ มาอย่างหล่อครับ มาติเนเตอร์ นี่ครับ โอ้โห ช่วงเวลาที่ถ่ายภาพตอน test ครับ ล้มไปก่อนคนแรกเลย ลูก้ามารินีครับ เจิมให้ก่อน นี่ครับ track ยังเย็นๆอยู่ครับ ออกไปไม่กี่นาทีครับ กลิ้งไปเลย แล้วมาร์คมาเกสก็ปรากฏตัวครับ จริงๆออกมาตั้งนานแล้วครับ มานั่งดูเพื่อนๆก่อน เพราะว่ารถแข่งของเขาต้องให้ทางด้านของนักบิดทดสอบนะครับ ก็คือมิเคเล่ปิโร ลงไปขี่ run-in ให้ นี่ครับมาร์คมาในชุดแบบแดงเถือกเลยนะ ก็จะมีแค่สปอนเซอร์ที่มันสอดคล้องกันเท่านั้นเองที่สามารถโชว์ได้ เห็นไหมครับ ทุกอย่างของเดิมนั่นแหละ แต่แค่แบบเอาอะไรก็ไม่รู้ไปสวมทับไว้ก็เหมือนแบบ เป็นผ้าอะไรมา wrap ไว้ครับ และนี่คือ Aleix Espargaro ครับ เปิดตัวกับ Honda ในฐานะของนักบิดทดสอบครับ ชุดโคตรเท่ครับ Ixon แล้วก็ เป็นลายบอกว่าธงชาติญี่ปุ่นนะครับ คนนี้แหละครับจะมีบทบาทสำคัญในการทดสอบรถแข่ง ให้กับ ตัวของเอ่อ Honda เอช อาร์ ซี ครับ นี่ครับสอง rookie ครับออกมาพร้อมกันเลย ไอโอคุระในรถแข่ง อาร์ เอส จี พี ของ Aprilia ครับ ขึ้นไปอยู่กับ Trackhouse ในขณะที่เฟมินอัลเดเกคุณผู้ชม ขึ้นไปขี่รถแข่ง จี พี ยี่สิบสี่ ครับ รถที่มีดีกรีเป็นแชมป์โลกครับ ขี่ให้กับเกซินี่ ตัวของอัลเดเกก็เช่นเดียวกันนะครับ ติดลิขสิทธิ์ด้านสปอนเซอร์นะครับ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะใช้ลวดลายของเกซินี่ได้ในทันทีทันใด ส่วนไอโอกุระไม่มีปัญหาอะไรครับ ขึ้นมาก็เอาตามทีมเลย เพราะว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์ส่วนตัวที่ conflict อะไรใดๆ นี่ครับไอ แชมป์โลก โมโตทูครับ ขึ้นมาขี่รถแข่งจากค่ายพีเลียก็ต้องค่อยๆปรับตัวหน่อยครับ แชมป์โลกครับคุณผู้ชมเห็นหมวกก็รู้ครับ ทองซะขนาดนี้ นี่ก็เป็นจังหวะของมาตินครับ นี่ก็มี นักแข่งรุ่นน้องมาครับ เปโดร อคอสตา เปโดร อคอสตายืนยันอย่างเป็นทางการครับ กลับไปใช้เบอร์ สามสิบเจ็ด ลงแข่งขันในปีนี้ครับ เพราะออกุสโต เฟรนเดสนั้นไม่มีที่นั่งแล้ว นี่ครับมาติน ยังไม่เลือกที่จะติดเบอร์ที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับ ไม่แน่ไม่แน่อาจจะได้เห็นเบอร์หนึ่งในรถแข่งของมาตินก็ได้ครับ นี่จังหวะเข้าโค้งห้า คือถ้าเห็นมาตินขี่นะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับภาพตอนที่ใช้รถแข่ง จี พี ยี่สิบสี่ เนี่ย จะเห็นได้ชัดว่า องศาการเข้าโค้ง กับตัวรถมันค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะว่ารถ Aprilia เองเนี่ยจะมี body ในส่วนของ fairing ค่อนข้างใหญ่ มันแบนแบนรถได้ไม่เยอะ แต่ว่ามาตินพยายามโหนลงไปนะครับ พยายามโหนลงไปให้ได้ตามสไตล์การขี่ของเขา นี่ครับพอเกมาติน แล้วก็กลิ้งไปครับ โค้งสองสำหรับไอโอกุระครับ ประเดิมครั้งแรกครับ สัมผัสรสชาติของ MotoGP ครับไอ นี่ครับ กลับไปก็หลับฝันดีแล้วครับ และนี่คืออีกหนึ่ง rookie ครับ เฟมินเดเก ตัวของฟาบิโอกาตาราโร่ครับทำงานกับรถยามาฮ่าครับวิ่งไม่ค่อยเยอะครับลงซ้อมวันนี้สำหรับกวาตาราโร่ พอคุยอยู่กับ กูเบลินี่ครับซึ่งเป็น ตัวของ crew chief ของเขาครับและนี่ก็เป็นจังหวะของจันทรา <laughs> สมเกียรติจันทรา crash ครับคุณผู้ชมล้มครั้งแรกกับรถแข่ง MotoGP ที่โค้งสิบ สนามนี้ล้มส่วนใหญ่ก็เป็นโค้งซ้ายแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้งสองที่ไอล้มนะครับโค้งห้าที่หลายๆคนล้มแล้วก็ตรงนี้ก็คือโค้งสิบ ที่ก้องสมเกียรติไปเจิมให้กับตัวเองครับ ล้มลงไปไม่ได้ล้มหนักนะครับก็เบาๆครับ ก้องลงมาเห็น replay ของตัวเองยิ้มแฉ่งเลยครับเออบอกว่าโอ้จานจะ ไป replay ซ้ำอะไรทำไมหลายๆรอบครับมันเขินครับ แล้วก็ไหลมาตรงนี้ครับจังหวะ การล้มอีกครั้งหนึ่งนะครับเฟมินอัลเดเกก็ล้มครับ ที่โค้งห้าเห็นไหมครับ ก็เนี่ยครับโค้งซ้ายทั้งนั้นเลย กริปล้อหน้าครับแบบนี้ หลุดออกไปเลยสำหรับเฟมิน นี่ครับ ก้องสมเกียรติจันทราครับ ภาพตรงนี้ ดู replay ใกล้ๆนี่ก็ถือว่า สไตล์การขี่กับวิธีการเข้าโค้งนี่ถือว่าเนียนเลยครับ ใช้ได้เลย ต้องค่อยๆปรับนะครับเพราะว่า ดูจากการเข้าโค้งองศาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้ดูเคอะเขินแล้วก็ดูมีการสะดุดในโค้งใดๆนะครับ ใช้คันเร่งก็ถือว่าเนียนพอสมควร นี่ครับเข้ามาตรงนี้ สำหรับก้องสมเกียรติจันทรา เป็นประวัติศาสตร์เลยครับ มีนักแข่งรถชาวไทย คนแรก ใน MotoGP คลาสสูงสุดนะครับ ก็จบช่วงเช้าครับคุณผู้ชม โดยการที่ฟรานเชสโกบันไดยา เร็วที่สุดเลยครับนาที สามสิบเก้าจุดสาม อันดับสองเป็นอเล็กมาเกสครับ อันดับที่สามเปโดรอคอสตา สี่ก็เป็นทางด้านของโมริกเบียเลสครับตามด้วยอันดับห้าฟาบิโอ ควาตาราโร อันดับที่หกเป็นแบรดบินเดอร์ครับเจ็ดโจอันเมียแปดฟรังโกมอรินลี่ครับอันดับที่เก้าฮอเก้มาตินแล้วก็อันดับที่สิบ มาโกเบสเซคีครับ เปโดรคอสตากับเบียเลสก็สีส้มเหมือนกันแล้วนะครับ ใช้ เค ที เอ็ม เหมือนกันและแบรดบินเดอร์ก็ เค ที เอ็ม ครับโจอันเมียส้มอ่อนครับรถ Honda ในขณะที่มาตินกับเบเซคียังเป็นสีม่วงอยู่นะครับ แต่ว่าย้ายไปย้ายจากดูคาติไปขี่อพิเลีย อันดับที่สิบเอ็ดเป็นราอูล เฟร์นันเดสครับสิบสองมาร์คมาเกสนะครับช่วงแรกๆนะครับก็ยังแบบทำความรู้จักรถอยู่ อันดับสิบสามครับก็เป็นทางด้านของโยฮันซาโก้สิบสี่อเล็กซ์รินสิบห้าอเลชเอสปาการโรครับ สิบหกก็คือลูก้ามารินีต่อด้วยมิเกลโอลิราครับย้ายไปขี่ยามาฮ่า นะครับสิบเจ็ดเป็นมิเคเลปิโรครับ ยังคงลงขี่ test แทนที่ของฟาบิโอ ดิจิอันอันโตนิโออยู่นะครับ วันนี้ดิกเจียก็มาปรากฏตัวในสนามด้วยนะครับ แต่ว่ายังต้องหิ้วไหปลาร้าอยู่นะครับ อันดับที่ สิบเก้า นะครับ เป็นเฟมินอัลเดเก ช่วงแรกๆนะครับ rookie เนี่ยวิ่งนาที สี่สิบเอ็ดจุดสาม สำหรับเฟมินนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาข้างหลังก็จะมีเอเนวาซินินี่นะครับ ย้ายไปอยู่กับ เค ที เอ็ม Tech ทรี นะครับ แจ็คมิลเลอร์ไปขี่ยามาฮ่ากับพรามัก สมเกียรติจันทรานะครับ จบการซ้อมในช่วงช่วงแรกนะครับ ของครึ่งวันแรกเนี่ย นาที สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ไอโอกุระนาที สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ตามกล้องอยู่ ศูนย์จุดหก วินาที แล้วก็ปิดท้ายด้วยนักบิดทดสอบก็คือลอเรนโซ ซาวาโดรีนั่นเอง ทีนี้ไปต่อกันใน session บ่ายเลยครับ ลุยกันยาวๆเลยพวกเรา นี่ครับ session บ่ายเริ่มมานี่ก็คุยกับฟาเบียโน สเตอร์ลาคินีครับสำหรับมาโกเบเซคีย้ายมาใหม่ บทสัมภาษณ์ไปคุยนะครับ สเตอร์ลาคินีบอกว่าทั้งมาตินแล้วก็ทั้งเบเซคีเนี่ยดูจะค่อนข้าง happy กับรถพอสมควรเลย นั่นเป็นสัญญาณที่ดีที่เขาบอกว่าอ่าโอเค อย่างน้อยๆนักแข่งมาแล้วแกก็ต้องรอดูนะครับว่าจะไปปรับอะไรเพิ่มเติมได้ไหมนี่ครับเบเซคีอยู่ในขั้นตอนเรียนรู้นะครับ แล้วก็นี่คือตัวของเอเนวัสซินีครับขี่ Tech ทรี เค ที เอ็ม ครับขวามาตรงนี้ครับ นี่ก็ตัวของอเลส เอสปาโรครับ ขี่รถ Honda ครับ ตามด้วยมาตินนะครับ โอ้โห ขี่นำให้ลูกชายเลยอ่ะป๋า แล้วก็มีโจวันเมียอีกคนนึงครับ แต่ล้มไปตรงนี้ครับ อืม มาตินครับ มาตินวันนี้ก็ล้ม น่าจะล้มหลายครั้งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ล้มแรงครับ จังหวะของฮอกเก้มาติน สเตอร์ลาคินี่ครับ กล้องจับมาเลยนี่ครับ จังหวะที่ล้มไป แล้วออกมาตรงนี้เฟมินาเดเกครับมีอเล็กซ์รินขี่ตามอยู่เออเอาเดเกก็ค่อยๆปรับตัวครับ คือส่วนตัวผมมองว่าเอาเดเกที่ได้ไปขี่รถที่ดีที่สุดแบบนี้นะครับ น่าจะเร็วได้กว่านี้ แต่ก็ยังทำไม่ได้ครับ ยังแสดงความพิเศษกว่า rookie คนอื่นๆ ไม่ได้เท่ากับว่า rookie ทั้งสามคนเนี่ยมีระดับฝีมือใกล้เคียงกันค่อนข้างค่อนข้างมาก นี่ก็เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับ คุยอยู่กับฟาบิโอ กวาตาราโรนี่ครับ คุยอยู่ใน pit ของพรามักยามาฮ่าเลย กวาตาราโรก็มาให้ให้ข้อมูลกับแจ็คมิลเลอร์นะครับ แล้วก็มารับฟัง feedback จากแจ็คมิลเลอร์ด้วยว่าเขารู้สึกว่ารถเป็นยังไงบ้าง ออกมาตรงนี้ครับ นี่ครับ จังหวะของบีอาร์เอสแล้วก็ฮอกเก้มาติน ก้องสมเกียรติจันทรามีอยู่จังหวะนะครับ บางช่วงได้ขี่ตามแชมป์โลกครับ แต่ตามไม่ทันครับ ส่วนนี้ก็เป็นทากะนากากามิครับ สนามนี้ในการทดสอบก็ รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงให้กับก้องแบบเต็มตัวเลยนะครับไม่ได้ไปอยู่หน้าจอเยอะแต่ว่าก็คอยให้ข้อมูลคอยให้คำปรึกษา เจ้าตัวก็บอกว่า ตั้งใจที่จะให้คำปรึกษาก้องแบบสุดๆนะครับช่วยเต็มที่การเข้าโค้งห้าของ เอ่อ เปโดรคอสตานะครับแล้วก็ฮอเก้มาตินเข้ามาพร้อมกัน แล้วก็กลิ้งไปอีกทีหนึ่ง ล้มตรงนี้ครับ อีเนียบาซินีนี่โค้งห้าล้มแรงนะครับเหมือนจะมาไม่แรงอ่ะแต่จังหวะบานโค้งห้าแล้วรถมันดิ้นครับ ดูครับเป็นซากรถเลยสำหรับเอเนีย เปโก้เบนายาครับมาในชุดแข่งชุดทดสอบกับรถที่มีชุด fairing สีขาวโอ้โหสวยงามนะคลาสสิกอ่ะผมชอบสีนี้มากเลย นี่ครับส่วนมาร์คมาเกสมาในสีแดงแบบเพื่อนๆบอกว่าแสบตาจริงๆนี่ครับรถเบอร์เก้าสิบสาม คือมันยังไม่เห็นความต่างเยอะมากคุณผู้ชมก็ก็เดี๋ยวจะต้องรอหลังจากที่ผ่านวันนี้ไปหนึ่งวันเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบมาตินฟ้องกรรมการบอกโอ้จานกรวดกับดินเข้ามาเยอะมากเลยจังหวะที่ บาเจนินี่เนี่ยไปล้มตรงนั้นนะครับโค้งห้าเขาก็เลยเรียกธงแดงก็นี่ครับ เจ้าหน้าที่ต้องมาเคลียร์ก่อน ซาโก้ครับดีที่สุดของ Honda ในเรื่องการทำเวลาครับ แล้วก็ปีนี้ดูเหมือนจะโดดเด่นที่สุดด้วยในปี สองพันยี่สิบสี่ ล้มอีกแล้ว ส่วนนี้เป็นอเล็กมาเกสครับ โอเคมาติน เหนื่อยเหมือนกันครับมา ปรับตัวแล้วก็ขี่รถแข่งค่ายใหม่นะครับถึงขนาดที่อาเลสเอสปาการโรนะครับที่เป็น ลูกพี่เขานะครับก็เคยขี่รถอพิเลียมา เกือบสิบปีนะครับก็บอกว่า รถอพิเลียกับรถดูคาติเนี่ยคอนเซปต์มันแตกต่างกันเยอะนะครับดังนั้นก็ก็ถือว่า ค่อนข้างเป็นห่วงเหมือนกันว่ามาตินจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน จบครับคุณผู้ชมมาสรุปผลการทดสอบ BarcelonaTest กันหน่อยเป็นอเล็กมาเกสที่เร็วที่สุดนะครับนาที สามสิบแปดจุด แปดศูนย์สาม นะครับตามด้วยฟาบิโอกวาตาราโรอันดับสองนะครับอันดับสามฟรานเชสโกบันดายาครับอันดับสี่มาร์คมาเกสในคราบของชุดทีมโรงงาน อันดับที่ห้าราอูเฟรนันเดสครับอันดับที่หกเป็นแบรดบินเดอร์เจ็ดฟรานโกมอร์เบเนลลี่นะครับแปดอเล็กซ์ริน เก้าเปโดรคอสตาครับอันดับที่สิบก็คือโยฮันซาโก นี่ครับรถญี่ปุ่นครับกวาดาโรจบอันดับสองเลยรินแปดนะครับซาโก้สิบแล้วก็มาต่อตรงนี้ครับ แชมป์โลกคนล่าสุดแชมป์ฮอเก้มาตินอยู่อันดับสิบเอ็ดย้ายไปขี่อพิเลียนะครับสิบสองมาริเบียเลสครับประเดิมกับ เค ที เอ็ม สิบสามเบเซคีครับก็อยู่อพิเลียเช่นเดียวกันครับอันดับที่สิบสี่ก็คืออาเลชเอสปาการโรนะครับไปเป็นนักขี่ทดสอบให้กับ Honda ก็เริ่มต้นกับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ในออฟฟิศใหม่ได้ไม่เร็วเลยทีเดียวนะครับอเลชก็ต้องดูว่าจะให้ข้อมูลกับวิศวกรได้มากแค่ไหน สิบห้า โจอันเมียครับ สิบหก เป็นเอเนียบาซินีนี่สิบเจ็ด มิเกลโอลิเวราครับ อันดับที่ สิบแปด ลูก้า มารินีครับ สิบเก้า มิเคเล ปิโร แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ ครับ เฟมิน อัลเดเก rookie ที่ผลงานดีที่สุดในการทดสอบนะครับ นาที สี่สิบจุดห้าหกสี่ ตามด้วยอัลกุระนะครับ นาที สี่สิบจุดเก้า อันดับที่ ยี่สิบสอง แจ็คมิลเลอร์ครับ ขั้นกลางตรงนี้ครับ ก้องสมเกียรติจันทราครับ อันดับที่ ยี่สิบสาม นาที สี่สิบเอ็ดจุดสอง ก็ถ้าเทียบผลงานกับบรรดาเพื่อนๆนะครับ ตาม ไอ อยู่ ศูนย์จุดสาม ตามเฟมินอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ กับศักยภาพรถแข่งนะ ผมว่าแมทช์กันได้รอดูการแข่งขันในฤดูกาลนี้นะครับ แต่เฟมินเนี่ยด้วยความที่ได้รถแข่งดีๆนะครับ น่าจะหนีไอกับก้องไปได้ค่อนข้างเยอะ อาจจะมีลุ้น top สิบ top ห้า บ่อยครั้งสำหรับเฟมินอัลเดเก ปิดท้ายการทดสอบแล้วครับ ด้วยอันดับของลอเรนลอเรนโซ ซาบาดอรีนะครับ ลงขี่ทดสอบนะครับให้กับอพิเลียก็วิ่งอยู่นาที สี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้าหก เลยนะครับ ห้อยท้ายเลย นั่นก็เป็นเรื่องราวของเอ่อการทดสอบ MotoGP นะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวกับประเด็นต่างๆ ที่จะได้ดูกันว่าในช่วงที่เขา off season ไปเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เปิด season มาหรือว่าช่วงที่เป็น Official Test เนี่ยเราจะได้เห็นอะไรบ้างกับรถแข่งทุกๆค่ายเลย ตอนนี้ต้องรอดูว่าบทสัมภาษณ์ของทีมไหนค่ายไหนจะออกมาอย่างไรนะครับ โอเค นั่นก็เป็นเรื่องราวของการ test ครับ